สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับปุ๊กกี้ในช่อง POOKKU POOKKU Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กี้ก็จะมาสร้างบ้านสไตล์ MODERN เป็นโทนขาวๆ น่ารักน่ารักนะ ชื่อว่า Party Receb House มาจากคำว่า Party บวก Relax บวก Celeb นะคะ ครั้งนี้กี้จะมีวิธีสร้างบ้านยังไงเนี่ย ไปรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจในครั้งนี้ของกี้นะคะก็คือ ไม่มีค่ะทุกคน <laughs> ล้อเล่น ส่วนใหญ่นะคะเบสเวลาเราสร้างบ้านเนี่ย เขาจะวางแปลนเป็นตัว U ตัว L ไม่ก็ตัว C นะคะ กี้เนี่ยก็จะสร้างเป็นตัว L หรือตัว T อ่ะ คือกี้จำไม่ได้ตอนพูดอยู่ไม่ได้เช็ครูปไปด้วยว่ามันเป็นตัวอะไร ก็ ก็น่าจะเป็นสักตัวแหละเออ ในหัวกี้นะคะคิดไว้ว่าจะเป็นบ้านของ Celebrity อีกแล้ว ครั้งนี้นะ บ้าน CELEB ของเราเนี่ยจะมีความชิลแต่ว่าก็จะมีความ grand ด้วย เหมือนเอาไว้อยู่นะคะ แต่ว่าก็เอาไว้โชว์เอาไว้รับแขกด้วยเหมือนกัน เป็นบ้านที่ เวลาคนเขาเดินเข้ามาแล้วก็ต้องร้องว้าวให้กับโถงกลางอ่าเพราะว่าโถงกลางของเราจะมีความหรูหราด้วยรูปปั้นที่มีความโอ่อ่านะคะ และเพดานที่สูงมากๆเลย หลังจากที่เราเดินเข้ามาในโถงกลางแล้วนะคะ ด้านขวามือก็จะเจอกับห้องน้ำเอาไว้รับรองแขกที่มาปาร์ตี้ไว้อาบน้ำไปทำธุระไป แล้วก็ได้ฟังเปียโนตรงโถงกลางไปด้วยให้ความรู้สึกว่าโอ้หรูหรามากแบบบอกไม่ถูกเลยทีเดียว ถัดมาจากโถงกลางนะคะ ทางซ้ายมือของเรานี่เอง จะเป็นพื้นที่รับแขกที่มีพื้นที่ค่อนข้างจะโล่งมากๆเลย เอาไว้ให้คนที่รู้สึกว่าไม่พอใจในเปียโนตรงกลางแบบมัน feel มันไม่ได้อะค่ะ ต้องมา dance กันต่อตรงนี้ได้เลย แล้วก็ถัดจากรับแขกนะคะ ไปด้านหลังก็จะเจอสระว่ายน้ำที่เราว่ายได้จริง ไว้สำหรับคนที่รู้สึก dance ตรงกลางแล้วไม่พอใจอีกแล้ว รู้สึกว่าอยากจะสุดเหวี่ยงกว่านี้ เราก็กระโดดลงน้ำต่อไปได้เลยนะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย เพื่อนเรามันแบบเมาจัด ปาร์ตี้เยอะจัด โอ้โห มันไม่ส่างแน่ๆเลยก็โยนเพื่อนลงไปเลยค่ะ ตู้ม ชนต้นไม้กลางบ่อนะคะ ไม่ใช่ โอเค ถัดมาจากสระว่ายน้ำด้านขวามือของเรานะคะ เรามีพื้นที่เอาไว้ปาร์ตี้กันแล้วใช่ไหม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออาหาร ดังนั้นพื้นที่ของเราตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ครัว เอาไว้จ้างเชฟค่ะ ให้มาทำอาหาร เพราะว่าเราเป็น CELEB เราเป็นดาราจะให้เราทำอาหารเองเนี่ย มันไม่ได้เด็ดขาดเลย เพราะว่าเวลาของเราเนี่ยเป็นเงินเป็นทองนะคะ เราจะต้องแบบ มันไม่ว่างอะทุกคน มันไม่ว่างพอที่จะทำกินเองอะ เข้าใจไหม หลังจากที่เรามีอาหารเอาไว้ทานแล้วเนี่ย ถัดเข้ามานะคะ ถัดเข้ามาหาตัวเราเนี่ย เออ ก็จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารจุกๆกันไปเลย สิบถึงสิบสอง ที่ ใครที่อยากจะนั่งไม่อยากจะไปถือกิน ถือเดินในปาร์ตี้ของเราก็มาทานอาหารแบบคนมีอารยะกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ถัดเข้ามาอีกนิดจากทานอาหารเราก็จะเจอบันไดที่ขึ้นไปสู่พื้นที่ที่มันเป็นส่วนตัวของเรามากขึ้น นั่นก็คือโซนห้องนอนนั่นเอง ห้องนอนห้องแรกของเรานะคะ ที่อยู่ชั้นสองเนี่ย ที่จะมีอุปกรณ์ที่เอาไว้ซ้อมดนตรีสำหรับศิลปินอย่างเราๆด้วย เพื่อที่เราจะเอาไว้เรียกร้องความสนใจจากคนที่อยู่ด้านล่างหรือมาปาร์ตี้รู้สึกว่า อุ๊ย อุ๊ย เสียงอะไรอะ ทำไมเพราะจัง อารมณ์แบบมาฟังเพลงห้องพี่ไหมอะ ห้องพี่เพลงเพราะนะคะ อะไรประมาณนั้น เออ <laughs> ถัดไปทางขวามือนะคะ ของชั้นสองเนี่ย เราจะเจอประตูเล็กๆ ซึ่งเป็นพื้นที่ออกไปสู่ดาดฟ้า ให้เราแบบสวมบทบาทเป็นชาวสวน เป็น Harvest Moon นั่นเอง เป็นที่ที่ CELEB อย่างเรานะคะ จะมาสวมบทบาทเป็นชาวสวนปลูกต้นไม้ฮิปๆนะคะ คือกี้เห็นต้นไม้อันนึงอะทุกคน เอาไว้ฟอกอากาศ ที่เขาฮิตๆตอนนี้มันคืออะไรอะ ที่มันเป็นกลมๆอะเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน คือกี้จำไม่ได้แล้ว เออ กี้เคยไปถามเพื่อนที่เขาขายต้นไม้ต้นเนี้ยอยู่อะว่า เอ้ย มันฟอกอากาศได้จริงเหรอ คือกี้ไม่เคยเลี้ยงต้นไม้ กี้ไม่รู้ว่าแบบ เอ้ย มันทำได้จริงๆเหรอ เพื่อนบอกว่ามันก็ได้แต่มันไม่ขนาดนั้นนะ เพื่อนบอกให้กี้ไปซื้อเครื่องฟอกอากาศอะทุกคน คือเพื่อนพูดแบบ เฮ้ย ไม่ขายของเลยเหรอ หืม ให้เราไปซื้อเครื่องฟอกอากาศซะแหละ ใครที่แบบมีต้นไม้ที่ เอ้ย สรรพคุณเยอะอะไรเนี่ย บอกกี้บ้างนะ คือกี้ไม่ค่อยรู้เรื่องต้นไม้เลยจริงๆ ต่อนะคะ ไม่ก็เราปลูกต้นไม้ แล้วก็มโนว่าซิมเราอะกำลังปลูกกระบองเพชร เอาไว้ถ่ายรูปลง Instagram ตามสไตล์ เซเลบริตี้แบบเรานะ เมื่อกี้เราออกไปสูดอากาศดาดฟ้ามา เรากลับเข้ามาในบ้านก่อนนะคะ ในบ้านของเราเนี่ย มันมีพื้นที่ปาร์ตี้ไปแล้ว มีห้องนอนสำหรับเล่นเพลงไปแล้ว มีพื้นที่สวมบทเป็นชาวสวนไปแล้ว เราก็จะเดินขึ้นมาชั้นบนต่อ จะต้องเป็นพื้นที่ที่สำคัญมากๆ เอาไว้เราลงภาพ ทำเพลงตัดต่อวิดีโอต่างๆนะคะ แล้ววันไหนที่งานเร่งๆมากๆเนี่ย รู้สึกง่วงๆ เราก็จะมีพื้นที่ให้แบบนอนได้ด้วย นอนสักสองชั่วโมงอะ แล้วก็ตื่นมาทำเพลงต่อ <laughs> พูดเหมือนชีวิตจริงของใครหลายคนเลย โอเค เรามาเข้าสาระกันนิดนึงนะคะ ครั้งนี้เนี่ย กี้วางแผนเป็นความคอนทราสต์ เป็นความคอนทราสต์ของของสองสิ่ง เป็นธรรมชาติเชื่อมธรรมชาติ ถาปัตย์เชื่อมถาปัตย์ก็คือถ้าเราขึ้นฮอนะคะ มองลงมาจากฮอนะคะ เราจะเห็นว่าสวนน้ำสวนอยู่ซ้ายมือ จะเห็นเป็นอาคารสีขาวป๊อปออกมาจากพื้นขวามือ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกับธรรมชาติเนี่ย เอามารวมกันนะคะ ทั้งสองสิ่ง อ่า ในแง่ของโครงสร้าง รอบนี้มันเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษเท่าไหร่อ่ะ เป็นคอนกรีตธรรมดา ก็วางเสาปกติตามมุมได้เลยนะคะ เฮ้ย ไม่สิ ข้างในบ้านของเรามันเป็น double floor ใช่ไหม สอง double เลยด้วย เออ งั้น ตรงนั้นนะคะ ตรง double floor เนี่ย เราจะทำเป็นคานเหล็ก ยื่นเข้ามาในบ้าน เอาไว้รับพื้นตัวชั้นลอยทั้งสองชั้นเลย แล้วก็วัสดุกับ color นะคะ ข้างในเนี่ยกี้อยากให้มันมี texture หน่อย ผนังไม้ ผนังไม้ละกัน เออ เป็นผนังไม้สีขาวๆนวลๆตัดกับพื้นไม้สีอ่อนๆ ส่วนข้างนอก กี้อยากให้มันป๊อปอะ ป๊อปแล้วก็เด่นออกมา เวลาคนมองผ่านไปผ่านมาเห็น มันจะชัด ก็จะใช้เป็น หินอ่อนสีขาวๆให้มันมีความสว่าง เพราะว่าสีขาวเนี่ยเวลากระทบกับแสงมันจะเห็นชัดกว่าสีอื่นๆนะคะ อืม แล้วก็กี้ไม่รู้ว่า MODERN ของคนอื่นอ่ะมันเป็นยังไง แต่สำหรับกี้มันคือความเป็นกระจกคอนกรีตเหล็ก แล้วก็สี่เหลี่ยม เวลากี้สร้างเนี่ยกี้ก็เลยจะสร้างเป็นกระจกเยอะหน่อย ส่วนใหญ่นะคะ กี้จะเอาไว้ take view กับโชว์พื้นที่ในบ้านแบบ อุ๊ย ว้าว สวยจัง อะไรเงี้ย ให้คนเดินผ่านไปผ่านมาเห็น แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ กระจกอ่ะมันไม่ค่อยเหมาะกับเมืองไทยนะคะ มันเหมาะกับเมืองนอกเพราะว่าเขาหนาวไง เขาต้องการแสง ความอบอุ่น เขาก็เลยใช้กระจกกันเยอะ ในส่วนของ landscape นะคะ เราจะใช้น้องฟูนุ่มเหมือนเดิม ก็จะเป็นฟูนุ่มสีขาวกับฟูนุ่มสีม่วง อ่า ด้วยความเราเป็น CELEB นะคะ เราก็จะมีน้ำตกหลอกๆไว้อยู่ข้างหน้าด้วย เอาไว้ให้คนเดินผ่านไปผ่านมา เขาแกล้งมองไม่เห็นว่า เอ้ย บ้านใครอะ บ้านใครเนี่ยไม่รู้จริงๆ อะไรแบบนั้นนะ อืม เราลืมพูดอะไรไปไหมอะ ขอขอทวนแป๊บหนึ่ง มีคอนเซปต์ โครงสร้าง color texture เฮ้ย หมดแล้วนี่ เอ้ย ไม่ดิ ไม่ มีเฟอร์นิเจอร์อีก ก็เฟอร์นิเจอร์นะคะ เหมือนเดิมเลย หันทุกอย่าง take view ที่เราควรจะเจออะ ส่วนที่นอนเราควรจะเจอแสง แต่ไม่ใช่แสงโดยตรงขนาดนั้น ก็หันเฉียง รับมุมแสงไม่ก็หันข้าง รับแสงนะคะ เรียงลำดับเหมือนเดิมค่ะว่าเราควรจะเดินเข้าไปแล้วเจออะไรก่อนหลัง อะไรที่มันเป็น public private นะคะ เออ แล้วก็ขอเสริมในส่วนของ landscape นิดนึง ทุกคนอาจจะไม่สังเกตนะ แต่ว่าบ้านหลายๆหลังที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหลังไหนก็ตาม กี้จะไม่เคยวางกำแพงเป็นรั้วเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราสร้างบ้านมาสวยขนาดนี้เนี่ย อวยตัวเองอีกแล้ว ขออวยแป๊บนึง <laughs> เราก็เลยไม่อยากจะเอากำแพงหรืออะไรเนี่ยมาบังเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะทำให้ทุกอย่างที่เราสร้างมา มันมองไม่เห็น มันเห็นแต่มันจะไม่เต็มอะทุกคน กี้ก็เลยทำเป็นรั้วต้นไม้นะคะ ส่วนใหญ่ เอาละค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ และถ้าใครชอบมากๆ มากๆ มากๆ มากๆเลยเนี่ย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาไว้แจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปุ๊กกี้นะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะ ไปจริงๆแล้วนะ กระซิบทุกคลิปเลยอะ ไปแล้วค่ะ บาย